ดูดูดู หายทีนึง ดังๆหน่อยก็ไม่ได้ยิน โอเคเยี่ยม โอเคอ่ะต่อไปแล้วก็มือจะขึ้นมาปรบมือด้วย ขึ้นมาปรบมือกับน้องหน่อย ขึ้นไม่ค่อยไหวอะมันกรอบ สองสามลุยอ่าทำมือด้วยทำยกขาด้วยยกขาด้วย เอออย่างนั้นเลยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
<laughs> แกมหันมายิ้มหน่อยเร็วทำไปด้วยหันมายิ้มหน่อยเออ
ด้วย
อันนี้กี่ขวบแล้วอะคะพี่
ทางเราไม่ทราบอายุที่แท้จริงครับตัวนี้เราได้มาจากชาวประมงติดเรือชาวประมง
โอ้ได้มาจากชาวประมงก็ฝึกได้
ย่างเข้าปีที่ยี่สิบห้าแล้วครับที่เขามาอยู่ที่นี่ครับ
อืมอ่ะอีกลูกอีก
อุ้ยอันนี้ยื่นเนี่ยตัดตรงนี้
อายุเยอะแล้วฟันหักเกือบหมดแล้ว
แกมยิ้มหน่อย
แม่ยิ้มด้วย โดดเบิ้ม โอเคหนึ่งสอง โอเคเอาไปหยิบ ลงไป เอาสั่งให้นอน อ่าเอาลงมาลงมากอดโลมาหน่อยแล้วลงมากอดฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ
อ่ากอดโลมาแล้วมองแม่ด้วย
หันแกมไปฝั่งนู้นดิ
อ่าอย่างนั้นแหละเยี่ยมเอาเบอร์มาปาก ยัดไปลึกๆอีกไปลึกๆอีก
เอาหยิบเลยลูกหยิบหยิบหยิบให้เขา
อีกอีกอีก ใส่ทีเดียวสองข้างเงี้ยใส่สองมืองี้ก็ได้ตัวเล็ก อ่า เอ้ยไม่ยอมลง อ่ะชู ยืนในสุดมือโอเคหันไปมองแม่ด้วยหันไปมองแม่ นั่นแหละเยี่ยม
อ่ะดูด้วยลูก
มองแม่มองแม่อย่างเดียวเอาหนึ่ง สอง สาม
ว้าว